รุ่นใหม่ๆ
ใช่ ครับ สวัสดีครับ นี่เจช่างแมวครับ วันนี้นำเสนอทางการ ติดตั้งกล่อง หยอดเหรียญเครื่องซักผ้า แอล จี นะครับ กับเป็น LG Inverter นะครับ มาดูกัน เป็นรุ่นนี้แล้วกัน มีแกะมีต่อสายไว้แล้วนะครับ กับ Inverter Smart เนี่ย แอล จี รุ่นก็สองสามไอ้ ที สองสามหนึ่งสาม วี เอส สอง เอ็ม นะครับ มาแกะกล่องเลยนะฮะขนาด Smart Inverter สิบสามจุดศูนย์ กิโลนะครับ โอเค ก็ย้ายกล่องจากเครื่องเดิมนะฮะ คือเครื่องนู้นนะฮะ ตัวนี้จะเป็น Samsung โอเค ตัว แอล จี นี่จะใช้กล่องรุ่นนี้ แล้วแต่ใครจะเจอว่าเป็นกล่องรุ่นไหนนะครับ เดี๋ยวช่างแมวจะพยายามถ่ายไว้ให้ ตัวนี้จะมีหม้อแปลงนะครับ เข้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ออก สิบสอง โวลต์ นะครับ มาเลี้ยงวงจรตรงนี้นะฮะ สิบสอง โวลต์ เอ ซี ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เขาก็จะมีสาย นี่นะ เขียนว่าสีขาว สีน้ำเงินนี่นะ ที่ให้ต่อ ตัวนี้มันมันมันสายมันจะสลับกันนิดหนึ่งนะ แต่ตรงนี้ก็จะเขียนบอกว่าเนี่ย ขาวนี่เป็น power นะครับ น้ำเงินนี่เป็น level อ่า นี่เป็น start นะฮะ เขียวเป็น start นะครับ แล้วก็แดงดำนี่เป็น reset นะครับ ก็คือไฟ ตรงหลอด แอล อี ดี นะครับ ไปเลี้ยง opto นะครับ เท่าที่เห็นนะฮะ ถ่ายไว้กันลืม ตรงนี้ใช่ไหมก็จะมีแกะฝา ฝาตัวนี้นะฮะ ก็จะมี ผ่า ผ่าตรงปุ่มกดนะฮะ จะมีปุ่ม start ไอ้ปุ่ม power ปุ่ม start แล้วก็ปุ่ม level น้ำนะฮะ ตรงนี้ สี่เส้นนี้ ก็ผ่าตรงนี้ เผื่อใครต้องใช้นะครับ ตัวนี้ก็คือ start ไอ้ไอ้ power นะครับ ขาวจำตรงนี้นะฮะ แล้วก็จุดนี้ จุดนี้ start นะครับ start แล้วก็ตัดปุ่มด้วยนะครับ แล้วก็ level น้ำตรงนี้นะฮะ ก็คือปุ่มนี้นะครับ แล้วก็ ตรง reset นะครับ จะมีบวกลบอยู่นะครับ ก็ต่อตรงไดโอดตรงนี้นะฮะ มองตัวก็ตัวที่สองตัวนี้นะฮะ จุดนี้นะครับ โอเค ส่วนไฟเข้าหม้อแปลงก็จุดนี้ ที่เป็นสายอ่อนนี่นะครับ ต่อ ต่อไฟเข้าเมนบอร์ดก็ตรงนี้ ตรงขาวแดงนี่นะฮะ ซ็อกเก็ตนี้นะฮะ นี่นะ ตรงนี้นะ ซ็อกเก็ตนี้เลยนะครับไฟเข้า อื่นก็ไม่มีอะไรอ่ารุ่นนี้ก็จะมีสวิตช์แม่เหล็กตรงนี้ ตรงมุมนี้นะฮะ ตัวตัวในถัง ตัวถังไม่มีไม่มีตัวเช็ค เช็คถังนะครับ ถังเอียงถังเหวี่ยงใส่ผ้าเกินไม่มี ลองดูแล้วเมื่อกี้ไม่มี ไม่มีเหมือนเช็คด้านข้างไม่มี แต่ไม่รู้เขามีซ่อนไว้หรือเปล่านะไม่มีนะดูด้านหลังไม่มีเมื่อกี้เราแกะดูก็ไม่มี ก็มีแค่ตัวเช็คประตูตัวนี้อย่างเดียว ระวังห้าม ซักตุ๊กตานะครับ ถังขย่มมันจะมันจะตัด แต่ดูแล้วไม่ไม่มีตัวตัดนะครับตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเขาซ่อนอยู่หรือเปล่าไม่มีแต่ดูสายแล้วไม่มี โอเคเดี๋ยวช่างแมวขอประกอบยึดไปก่อนนะฮะเดี๋ยวเทส น้ำดูอีกทีนะครับ อ๋อมีจุดนี้ด้วย อ่าจะมีจุดนี้ ตรงที่นับเหรียญ เดี๋ยวนะ นับเหรียญ เดี๋ยวนะ นับเหรียญนี่จะเป็นยี่สิบอยู่ครับ ตัวนี้รุ่นนี้นะฮะกล่องรุ่นนี้ มันมีหลายรุ่นนะครับ จะจากกล่องเก่าให้เซตตัวนี้เขาจะเซตเป็นสามสิบ ตัวนี้ก็เซตสามสิบให้กดนี้ กดตรงปุ่มนี้นะฮะ ตัวบนนะฮะตัวบน ออกมานี่นะฮะ แล้วก็ผลักที่สาม สามขึ้นไปนะเบอร์สามขึ้นไป สามไป on นะครับสองลงมา off นะครับ แล้วก็กด reset หนึ่งครั้งนะฮะตัวนี้นะ กด reset นะครับ จะขึ้น ซี เอช นะครับ โอเคแล้วก็ขึ้นสามสิบนะครับจำนวน ตังที่ต้องการนะครับ โอเค ก็จะมาจะลองอ่ะรุ่นนี้ เสียบปลั๊กแล้วไฟ standby รอนะครับสีแดงจะติดนะที่บอร์ด เมนบอร์ดรุ่นนี้นะฮะ ไม่กระพริบไม่อะไรฮะแดง โอเคแล้วจะไม่จะหยอดเหรียญนะฮะสิบบาทนะฮะ สิบ เดี๋ยวนะ ยี่สิบ โอเค สามสิบนะครับ on นะครับ โอเค การช่างผ้าเวลาขึ้นนะครับ แล้วก็ขึ้น ดี อี นะครับ โอเค เดี๋ยวตัวนี้ต้องประกอบนี่ก่อน ตัวนี้ ดี อี ก็ไม่ดับนะครับ บางบางรุ่นเวลาเปิดประตูจะดับนะครับ อ่า นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวจะมาประกอบกันนะครับ จะต้องไปต่อไอ้เทน้ำตรงโน้นนะฮะ โอเค ยกเลิกก็ ยกเลิกก็กดรีเซ็ตตรงนี้นะฮะ โอเค ถอดปลั๊กแล้วก็ประกอบทีนะครับ โอเค ตัวนี้ข้อฝาก็จะลักษณะนี้นะครับ เราต้องเทสดูทีนะครับ โอเคครับ นี่ประกอบแล้วนะครับ เดี๋ยวเทสอีกทีนะครับ ก่อนยกขึ้นแท่น สิบบาท โอเค ยี่สิบ สามสิบ โอเค อย่างน้อยถังต้องหมุนได้นะครับ เดี๋ยวจะเทสด้วยเวลาเปิด บางบางรุ่นตัดนะครับ บางรุ่นต้องจำไอ้สวิตช์แม่เหล็กด้วย ดูก่อนรุ่นนี้ไม่น่าตัดนะ ตัวนี้เขาออกแบบมาเฉพาะเป็นเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญโดยเฉพาะหรือเปล่าดู อ่า นี่นะฮะ ถัง จะหมุนรีเซ็ตนะครับ เดี๋ยวช่างแม่ลองยกเปิดฝานะครับ โอเค อ่า ขึ้น ดี อี แต่ว่า อ่า เครื่องไม่ไม่ดับนะครับ โอเค ปิดครับ เพราะสวิตช์เช็คด้านข้างไม่มีเลยนะครับ รุ่นนี้ น่าจะออกแบบมาเป็นเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญโดยเฉพาะนะครับ บางรุ่นตัด ตัดเลยนะ กล่องตัด ดี อี อยู่ ปิดแล้วนี่ รีเซ็ตไหมเนี่ย ไหนบอกว่า auto reset เปิดฝาไม่ได้เลย หางเข้าแล้ว เปิดฝาแล้วตัด ตัดออกก็ไม่ได้ด้วย กลัวเครื่องเครื่องเสีย โอเค นี้ไม่ได้ ต้องรีเซ็ตใหม่อย่างเดียวนะครับ ถ้าจำตรงก็ได้อยู่ แต่ว่าเวลาถ้าใส่ ฝาเปิดเนี่ยมันจะมีปัญหา ต้องรีเซ็ตใหม่ จริงจำตรงตรงสวิตช์สายไฟเมื่อกี้ก็ได้นะฮะ แต่ปัญหาก็จะมีปัญหาถ้าเกิดว่า ใส่ผ้าหนักเกินแล้วไม่มีโปรเทคเนี่ยมันจะ ไม่ได้ฮะ ถ้าเขย่าเกินปุ๊บฝาจะเปิดขึ้นมันก็จะ ตัดเองอัตโนมัตินะครับ ช่างแมวก็คงไม่จำตรงนะฮะคงจะไว้อย่างนี้แหละครับ น่าจะต้องรอน้ำหน่อยหนึ่งโอเคเดี๋ยวรอ โอเคครับตอนนี้ช่างแมวยกขึ้นแท่นแล้วครับ เครื่องใหม่ไว้ตรงกลางแล้วกัน โอเคช่างผ้าได้ ทางหมุนละเรารอดูน้ำเข้านะครับ ต่อสายน้ำแล้วตอนนี้ นี่จะรอดูตอนที่ซักแล้วเปิดฝามันจะ ยังได้อยู่ไหม สวิตช์ฝานี่ก็ไม่ไม่ไม่กล้าเนี่ย กลัวเผื่อใส่ผ้าเกินจะได้มีโปรเทคบ้างนะครับ ไม่มีโปรเทคไม่ไหวเดี๋ยวเครื่องซักผ้าพัง โอเคน้ำเข้าแล้ว เปิดฝาขึ้นนะครับ
อ้าวนี่ไงสิบบาท
อ่า ตัด ดี อี โอเค ลองปิดนะครับ สรุปแล้วตัดก็ค้างเลยนะครับ ดี อี ต้องรีเซ็ตหรือว่าถอดปลั๊กเดี๋ยวลองชักชักปลั๊กออก
อันนี้อันนี้ถ้าเกิดหยอดแล้วห้ามเปิดเหรอ
ใช่ใช่ ห้ามเปิดถ้าจ้ำ จ้ำมันจะไม่มีโปรเทคเลยไง มันจะเป็นเหมือนเครื่องนู้นอ่ะ <laughs> เครื่องลงหล่นอยู่ข้างล่าง ใส่ตุ๊กตาเรียบร้อยเลย โอเคก็รีเซ็ตเอาหรือว่าถอดปลั๊กแล้วก็หยอดเหรียญใหม่เอานะครับ จะจำจำตรงตรงนี้ก็ได้แต่ว่าปัญหาถ้า มันไม่มีโปรเทคเลยเนี่ยมันมันมัน เครื่องจะพังอะเครื่องจะหล่นลงมาข้างล่างนะครับ เช็คถังข้างไม่มี หยอดใหม่ โอเค ตัวนี้เขาออกแบบมาเพื่อหยอดเหรียญโดยเฉพาะ ก็ ก็ยังไงก็พยายามให้ใส่เสื้อผ้าใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มให้เสร็จก่อน พูดง่ายเพิ่มผ้าไม่ได้ ใส่แล้วใส่เลย ถ้าจะเอาเอาตัว ไม่ให้มันดับก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าข้อเสียมันมีเยอะกว่า เพราะตัวนี้มันเอาไว้โปรเทคเวลาถังขย่มแล้วตัด ใส่ผ้าเกินแล้วตัดไง โอเคอ่ะ ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ เอาข้อดีไปก่อนแล้วกัน ถ้าไม่อยากให้ตัดเลยก็ต้องจ้ำตรงสวิตช์ตรงนี้นะครับแม่เหล็ก แต่ข้อเสียมันก็มี ถ้าใส่ผ้าเกินแล้วไม่มีระบบ protect ก็ เครื่องก็จะพังได้นะครับ ยังไงก็ช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับ สวัสดีครับ สู้ๆครับ ขอบคุณกันและจุงงานแต่ส่วนมากถ้าเขานั่นกันเขาจะ จ้ำตรงกันนะครับ แต่ว่ามันไม่มี protect อะไรเลย ปัญหาก็คือเครื่องพัง เพราะตัวนี้เครื่องพี่เขาพังไปเครื่องนึงก็คือเครื่องนี้นะครับ หล่นลงมาข้างล่าง เอ่อตัวนี้จ้ำมันมีระบบ protect ถังตรงนี้อยู่ แต่จ้ำจ้ำตรงอยู่นะฮะ ปรากฏว่าใส่ ลูกค้าซักตุ๊กตาแล้วก็หล่นลงมาข้างล่างนะฮะของซัมซุงข้างนี้ อ่ะก็ระวังกันด้วยนะครับ ลูกค้าที่ซักเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญก็ระวังด้วย